สายๆของวันนี้เราก็เดินชมดอกไม้ไปเจอดอกเข็มสีสดสวยมากเลย แต่พอมาเจอตรงสีชมพูทำไมเป็นแบบนี้ ดอกก็เล็ก แล้วก็ดอกที่กำลังออกตุมๆก็จะมีแบบว่าเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล แล้วก็เป็นเยื่อๆติดอยู่กับที่ดอก ส่วนดอกที่กำลังจะออกนี่ก็เป็นเหมือนกันเลย เราก็พยายามค้นหาดู ก็ไปเจอค่ะ ไปเจอที่เป็นฝุ่นๆที่เป็นเยื่อๆกับยอดของเข็มสีชมพูเนี่ย เราก็เอามาบี้ดู มันก็ไม่มีตัวอะไรนะคะ ก็ดูดิอันที่แบบดอกกำลังจะออกมาใหม่ๆ ก็จะมีจุด น้ำตาลน้ำตาลเป็นเยื่อๆอยู่เหมือนแบบว่าเป็นรังหนอนอะไรสักอย่างนึงเนี่ยแหละ เราก็พยายามจะดูให้เจอให้ได้เลยก็ นี่ก็หยิบออกมาดูนะคะ เนี่ยเป็นสีน้ำตาลแบบนี้เลยนะคะ แล้วดอกที่กำลังจะออกมาใหม่นี่มันก็ออกแค่ นิดๆหน่อยๆเองไม่เหมือนกับสีแดง สีแดงจะออก สวยมาก นี่ก็เอามาดูแล้วก็มาบี้ดูก็ไม่เจอว่าจะมีหนอนมีอะไร เราก็พยายามดูทุกอันเลยค่ะ อันที่มัน ที่มันตายตายที่แบบดอกมันดำๆไปเนี่ย เราก็พยายามจะเอามาดูแล้วก็เด็ดเลยนะคะ เพื่อจะได้มีแตกกิ่งใหม่ เราก็ทำแบบนี้ทุกยอดเลยแล้วเกือบทุกยอดมันจะเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยก็คือจะมีดำๆเขาก็พยายามจะออก ยอดใหม่มาให้เรา เราก็พยายามดูว่ามันเป็นเพราะอะไรนะดอกถึงได้ไม่สวยเหมือนกับสีแดง ก็ ก็ไปเจอจนได้นะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าเราไปเจออะไร เก็บมาได้สีน้ำตาลนี่ก็เก็บมาเกือบทุกกิ่งเลยนะคะ แล้วมันก็คุมดอกเล็กๆเนี่ยหมดเลย ทำให้ไม่มีดอก นี่ เราก็แหวกเข้าไปยันโคนต้นก็หาไม่เจอนะคะ ไม่ไม่รู้ว่ามันเป็นอะไร เราก็เด็ดออกหมดเลยค่ะ เราก็พยายามแหวกหาดูนะคะว่าสาเหตุที่ ดอกเข็มสีชมพูมันออกดอกแล้วมันออกไม่เต็มดอกเนี่ยมันเป็นเพราะอะไรมันจะมีเยื่อเยื่อเป็นสีน้ำตาล ติดอยู่ตามดอกทั้งนั้นเลยค่ะจริงๆมันมีดอกเล็กๆอยู่หลายช่อเลยนะคะเกือบทุกช่อเลยมันจะมีอยู่แต่มันก็จะมีสีน้ำตาลโผล่มา เราก็พยายามหาสาเหตุว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันถึงได้เป็นแบบนี้ พยายามดูข้างล่างตามโคนต้น ตามกิ่ง ปลายกิ่ง โคนกิ่งก็หาไม่เจอค่ะ ส่วนที่มีดอกออกมาสวยๆนี่ก็มีไม่แค่ไม่กี่ดอกเลยค่ะ หาน้อยมาก และแล้วเราก็ไปเจอนะคะเพื่อนๆ มดตัวสีดำๆตัวอ้วนๆใหญ่ๆเนี่ยค่ะ มันอยู่ในรังที่เราเด็ดมาเป็นสีน้ำตาลเนี่ย เราก็รู้สาเหตุแล้วว่าเป็นเพราะมด เพราะว่าไม่ใช่หนอนแน่นอน เราก็จัดการเลยค่ะ ไปหาอุปกรณ์แล้วก็น้ำยาล้างจานที่เราเคยใช้เนี่ยค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ฉีดให้มันทั่วๆทั้งใบแล้วก็ต้องโคนเลยนะคะ เพื่อจะไล่มดไล่แมลง โอ้ยเจอแล้ว เราก็ทำการฉีดเลย จะรอช้าอยู่ทำไม ต้นเข็มเนี่ยเขาก็จะเป็นไม้ที่ทนมากนะคะ เราปลูกไว้ปีหนึ่งแล้วเราก็ไม่ต้องดูแลอะไรมากเพียงแต่ช่วงที่เขาจะออกดอกเนี่ยเราก็มาฉีดพ่นไล่แมลงไล่มดให้เขาบ้างแค่นั้นเอง เพราะว่าดอกเข็มเนี่ยมันจะมีน้ำหวานๆอยู่นะคะ เพราะว่ามดเนี่ยจะชอบมาก ก็เดี๋ยวไปดูต้นที่เราฉีดประจำอยู่เข็มสีแดงนะคะ เราก็จะฉีดไล่แมลงอยู่เรื่อยๆ ไล่มดไล่แมลงก็จะทำให้ออกดอกเนี่ยสม่ำเสมอดอกก็ใหญ่ ออกดอกทุกกิ่งทุกก้านเลย ตอนนี้เราก็ต้องทำการฉีดที่ต้นสีชมพูนี้ก่อน สีชมพูเนี่ยจะมีแค่เกาะเดียวเองค่ะ จะมีแค่กอเดียวที่เราปลูกไว้ เราจะปลูกไว้ใกล้ๆกับบ่อน้ำนะคะ เพื่อกันดินไหลลงลงบ่อ เพราะว่าเป็นพืชที่เอ่อกันดินได้ด้วย เพราะเป็นพืชที่รากเขาเกาะดินดีมากเลยค่ะ นี่เห็นไหมคะเพื่อนๆ สีแดงเนี่ยออกดอกทุกกิ่งเลย แล้วก็แบบหนามาก เราปลูกไว้กับริมบ่อเนี่ย แล้วก็ตัดเป็นทิวนะคะ จะสวยมากเลย นี่ก็ดอกออกมาเป็นเดือนแล้วนะคะ ดอกแรกออกบานไป ดอกต่อๆมาก็บานตาม สวยมากค่ะ ดอกเข็มนะคะ เพื่อนๆก็ลองหามาปลูกดูนะคะ หรือว่าจะปลูกใส่กระถางก็ได้ หรือจะปลูกเป็นแนวทางเดินก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนี้ยิ่งมีทั้งเข็มสีอื่นๆ สีขาว สีแดง สีชมพู สีเหลือง มีหลายสีค่ะ คลิปนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นว่ามีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อมานะคะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปค่ะ สวัสดีค่ะ